Hello สวัสดีครับ
Hi คุณแอนดี้มาแล้วเหรอครับ
อ้าวคุณบุญนะครับ
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ข้างล่างครับผม
โอเคเดี๋ยวลงไปหาเด้อ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ว้าว นี่อย่าบอกนะว่าโครงการให้แบบนี้เลยอ่ะ สุดยอด และนี่คือบ้านใหม่ของเรากับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่า
เอาแอนดี้
อ้าวสวัสดีครับคุณบุญครับโอ้โหกำลังเปิดตัวสวยๆให้กับคุณบุญเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ สบายดีไหม
สบายดีมากๆเลยครับ
เป็นยังไงวันนี้มาถึงนี่
โอ้โหสบายคือจะบอกว่าผมพาคุณแม่มาศิริราชช่วงนี้บ่อยมาก
ใช่ไหมครับ
และเห็นเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่รู้สึกจะมาตั้งแต่วันที่1ใช่ไหม
ใช่ครับวันที่หนึ่ง
ตั้งแต่ต้นเดือนที่
เพิ่งจะเปิด
ถูกต้อง เลยโอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามีคนมาดูกันเยอะมากเพราะขับรถเนี่ยขึ้นสะพานพระราม8กลับบ้าน
Open House ใช่ ใช่ครับใช่
นะครับเดินทางง่ายดายเหลือเกินเอ้าเดี๋ยวให้คุณบุญเนี่ยทักทายเพื่อนๆเวลคัมหน่อยดีกว่า
ครับ ครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ชีวาทัยปิ่นเกล้านะครับเป็นโครงการคอนโดใหม่ของชีวาทัยนะครับอยู่ใกล้ๆกับแยกอรุณอมรินทร์นะครับ
โอ้ใกล้มากครับ
ใช่ครับห่างกันแค่ประมาณ130 เมตรจากแยกอมรินทร์นะครับแล้วเมื่อสักครู่ที่บอกว่าโรงพยาบาลศิริราชแค่
<laughs> ถูกต้อง นี่อยู่แค่นี้เองฝั่งตรงข้าม
ห่างจากที่นี่ประมาณ 1.5 กิโลเท่านั้นใช่ครับ
แป๊บเดียวจริงๆ นะใครที่ คิดว่าตัวเองเนี่ย
ครับ
มีไลฟ์สไตล์ living อยู่แถวนี้แล้วก็ผมว่าตรงนี้เหมาะมาก
ครับครับ จริงๆที่นี่คืออยู่ใกล้กับหลายอย่างนะครับ
ทุกอย่างเลยดีกว่า
ใช่จริงๆถ้ารัศมี5กิโลมันจะมีโรงพยาบาลชั้นนำหลายที่มีวัดแห่งหลายที่นะครับแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าเยอะมากจริงๆถ้าพูดถึงจรัญสนิทวงศ์ก็จะมีรถไฟฟ้าที่เป็นสายสีน้ำเงินที่อยู่ใกล้ๆก็คือเป็นสถานีบางยี่ขันนะครับห่างจากที่นี่แค่900
ถูกครับ ครับ ถูกต้อง
เมตร นะครับ
บอกเลยชีวิตมันง่ายจริงและง่ายยิ่งไปกว่านั้นอย่างที่บอกว่ามีหลายสิ่งมากคือ
ใช่ครับ ใช่
นี่
ก็ร้านอาหารก็เพียบ
เพียบเลยจะเอาแบบกับ
บางลำพูบางโจ๊กบางลำพูเมื่อคืนเพิ่งจะไปทานจากที่นี่
ถูกต้อง โอ้ my god
ขับรถไปไม่ถึง5นาที
โอ้โห
นะครับมณฑลสดนะครับ
ครับผม
ถนนข้าวสาร
ต่อข้าวสารอยู่ทางนี้นี่เองนะฮะ
ใช่อยู่ใกล้ๆข้ามสะพานก็ถึงแล้วครับครับแล้วก็มีเยอะเยาวราชก็ประมาณแค่15นาที
ถูกต้องเลย
แล้ว
จะไปสะพานเหล็กก็ข้ามสะพานนู่นเลยตรงศิริราชข้ามตรงไป
ใช่ใช่แล้ว เมื่อสักครู่ตอนที่รอคุณแอนดี้มาเราไปทานข้าวเที่ยงที่ตลาดวังหลัง
โอ้โห
นั่งแท็กซี่จากที่นี่ไปไม่ถึง5นาที
ชีวิตมีความสุขเหลือเกินนะ
อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากนะครับ
ถูกไหมฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบ้านใหม่ของเราคอนโดมิเนียมของชีวาทัยปิ่นเกล้านั้นหน้าตาเป็นยังไงป้า
ครับ
นี่เลย ว้าวใหญ่มากนะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่อยู่บนพื้นที่เท่าไหร่ครับ
4 ไร่ครับ
4 ไร่เต็มๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ เต็มๆเลยครับก็คือพื้นที่4 ไร่
ตรงนี้เลยนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาไล่ส่วนกลางกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
โอเคครับ
ก็ปัจจุบันที่เรายืนอยู่คือ Sales Gallery ก็คือเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับเนื่องจากที่ดินทั้งหมดมันใหญ่มาก4ไร่นะครับ
อ๋อ ครับผม
พื้นที่สีเขียวของเราเราให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เริ่มต้นจากสีเขียวถนนอรุณอมรินทร์อยู่ตรงนี้นะครับพอเข้าไปถึงข้างในแล้วนะครับก็ข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถเริ่มตั้งแต่ชั้น B1 ชั้น 1 กับชั้น 2 ใช่ครับ
อ๋อ คือลงไปใต้ดินด้วย
ใต้ดิน 1 ชั้นนะครับ
โอเค
แล้วก็แน่นอนชั้นล่างก็จะมีส่วน reception กับ lobby นะครับแล้วก็จะมี
ครับ
kids room นะครับสำหรับเด็กนะครับแล้วก็มีตัว
อ๋อโอเค เยี่ยมเลย
co-working space นะครับ
โอเค
แล้วก็มีตัว movie lounge จริงๆ พวกสาม facility ตัวนี้ก็จะเป็น facing ข้างในที่เป็นสวน
อ๋อข้างในมีสวนด้วย
นะฮะ เพราะตรงกลางนี่คือเป็นสวนนะครับฉะนั้นก็จะ
อ๋อ
take view ทั้งหมดรอบๆของสวนของชั้นหนึ่ง
โอเค เข้าใจแล้ว คือข้างในก็ดี ข้างนอกก็จะได้city view
ใช่ครับ
ได้สะพานพระราม 8 ตอนกลางคืนอีกใช่ไหมฮะคราวนี้ชั้น
ใช่ครับ ครับ
9 เป็นไงฮะ ชั้น 9
ชั้น 9 อันนี้ก็จะเป็นชั้น Facility นะครับก็จะมีสระว่ายน้ำแบบยาว
ครับ
23 เมตรเลย
โอเค
แล้วก็จะมี Fitness Room ที่อยู่ตรงนี้ แล้วอย่าลืมนะครับสะพานพระราม8อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าออกกำลังกายหรือว่ายน้ำหรือคนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ
วิวนี่
ที่เป็น 2 ห้องนอนหรือตรงนี้ก็จะ take view ทั้งหมดของสะพานพระราม 8 สวยมาก
เลิศมาก โอ้สุดยอดเลยทีเดียวโอเค
ครับ
นะฮะ ด้านบนมีสามารถ walk around ได้ไหม
ก็เป็น green track area ที่เดินได้นะครับครับครับ
เดินได้ด้วยใช่ไหมฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่แหละบ้านใหม่ของเรานะฮะคอนโดมิเนียม
ครับ ครับ
Mid Rise 13 ชั้น แต่ต้องเลือก 12A ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ ของชีวาทัยปิ่นเกล้านั้นเราไปดูกันเลยไหม
ได้เลยเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับมา
ครับ ครับแอนดี้เชิญเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกของเรานะครับ เป็น one bedroom 29 ตารางเมตรนะครับ
โอเค
ก็ก่อนที่จะเข้าไปก็จะมี security ของโครงการของเรานะครับ ซึ่งเราแถมฟรีให้กับทุกห้องนะครับ
ครับ
เป็น smart lock วิธีการเข้าจะมี 4 วิธีนะครับ มี Bluetooth ก็คือใช้มือถือ Bluetooth เปิดได้เลย
เหรอ
ใช่จริงๆตัว
โอ้
Bluetooth นะครับ เราใช้ได้ตั้งแต่ Gate Barrier ที่ป้อมยาม
อ๋อ
ใช้มือถือเปิด Bluetooth แล้วก็สแกนได้
คือไม่ต้องใช้เป็นการ์ดละ
ไม่ต้องใช้ card แค่ใช้มือถืออย่างเดียว แล้วเข้าไปที่ lobby reception ก็ใช้อันนั้นเข้า access เข้ามา จนถึงที่ห้องก็ใช้ Bluetooth scan ก็เข้าได้เลย
โอ้โหเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลมาก
นะครับ ครับ แล้วก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือใช้ตัวรหัสกด
โอเค ตัวโค้ด
หรือใช้ตัวกุญแจไข
ก็ได้ด้วย
แล้ววิธีสุดท้ายก็คือใช้บัตรสแกน
อ่ะถูกต้อง
เรามีบัตรด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวเชิญเข้าไปในห้องดูเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็เป็น one bedroom นะครับ 29 ตารางเมตร
โอเค
ครับ ก็จัดเป็นส่วนๆนะครับ จะมีliving
ครับ
area นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเรานั่งโซฟาตรงนี้ ตัวห่างจากตัวทีวีก็พอสมควร
คือต้องขออนุญาตถามยังไม่ได้ถามนะว่า
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องยังไง fully fitted fully
เป็น fully fitted ครับ
fitted ใช่ไหม
เราให้ fully fitted แล้วก็มีตัวชุดครัวที่ให้ และแอร์ก็ให้ฟรี
ฮ่ายิ่งนั่งแล้วยิ่งสบายเนาะ
ครับ
ก็ยังบอกตัวเองว่ายังไม่เชื่อว่าไอ้ห้องนี้มัน 29 ตารางเมตรจริงอยู่เนี่ย โอ้ดูกว้างมากเลย
มันจัดสรรได้ดีมากเลยครับ
นะครับผม
ครับ
โอเค ไปกันต่อไหมฮะ
ได้ครับ แล้วเมื่อกี้ที่แอนดี้โทรเข้ามาจำได้ไหมที่เป็น Home Automation
โอเค จากด้านหน้า
ใช่ครับจริงๆ
โอเค
ห้องนี้มีชีวิตมีการ automation ที่เราสามารถจะ control ทุกอย่างผ่านมือถือ แล้วก็จะมีสกรีนตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้คือเครื่องนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ มันเป็น home automation ที่เราแถมให้ทุกห้องนะครับ
อ่ะฮะ
แถมให้ทุกห้อง
จริงเหรอ
ใช่ครับ จริงๆ ตั้งแต่เมื่อกี้ที่เราเข้าห้องมันจะมีตัวเอามือถือที่ใช้บลูทูธเปิดประตูใช่ไหมครับ
อ่าตัว Smart Lock
จริงๆ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ควบคุมทุกอย่างเลย แล้วก็ลิงก์กับมือถือของเรานะครับ สามารถที่จะเปิดปิดไฟได้ เปิดปิดสวิตช์ได้นะครับ
อ๋อนี่เป็น touch screen
ใช่ เป็น touch screen อันนี้คือปิดไฟ เห็นไหมไฟปิดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เปิดไฟ แล้วสวิตช์ต่างๆ ก็ได้ มีเวลา มีอุณหภูมิ มีพยากรณ์อากาศ
โอ้เดี๋ยวก่อนมี call ด้วยว่ามี miss call receive call เหมือนโทรศัพท์มือถือเลย
ใช่ครับอย่างเมื่อสักครู่ที่โทรมาก็จะโชว์หน้าของคุณแอนดี้อยู่ตรงนี้ แล้วผมจะดูเลยว่าเอ๊ะคนที่มาหาคือใคร จะเปิดประตูรหัสให้เขาเข้าหรือไม่ให้เขาเข้านะครับ
โหเลิศมาก
แล้วเสร็จแล้วก็จริง ๆ จะมีฟังก์ชันที่ว่าพอตึกสร้างเสร็จแล้ว มันจะสามารถที่จะเข้าไป CCTV นะครับ ไปดูว่าส่วนกลางแต่ละที่มีคนมากน้อยแค่ไหน สมมุติเราจะไปสระว่ายน้ำ
อ่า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 
และเราจะดูว่ามีคนเยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะจะไม่ลงไปหรือว่า
โอ้ my god จริงเหรอ
คุณแอนดี้เยอะอาจจะลงไปอะไรประมาณนี้ก็แอบดูก่อนได้ ห
<laughs> เจ๋งอ่ะ
รือจะไปจิมดูว่าจิมคนเยอะหรือน้อยนะครับก็สามารถที่จะดูได้นะครับก็จะสะดวก
เครื่องเต็มไหมอะไรอย่างงี้ โอ้โหนี่มันคือ heart เลยนะคือชีวิตเลยนะเนี่ย
และสามารถที่จะลิงก์เข้าแอปของมือถือได้ด้วย ก็คือใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้คือมากับห้อง
ใช่ครับ ให้ฟรี
อุ้ยคุณผู้ชมเอ้ยอ่ะโอเคหาย
ครับ งั้นเราก็ไปดูห้องนอน
ห้องนอนดีกว่าไปมาเลยครับ
เชิญเลยครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ
อันนี้ให้ไหม
ให้ครับบานนี้ก็ให้
วันนี้ให้นะโอเคได้สองตอนนะฮะ
ใช่ครับ ครับ เชิญเข้ามาที่ห้องนอนเลยครับ รู้สึกโปร่งไหมครับ ไม่มีความรู้สึกที่เป็น
โอ้โห
29 ตารางเมตรเลย
ไม่คือมันเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเขาออกแบบกันยังไงจะทำให้ 29 ตารางเมตรได้แบบ
ใช่มันเป็นการจัด สีด้วย แล้วก็การจัดวางอะไรต่างๆ
สวยมากเลยนะนี่
ครับ
king size bed นะ
King size bed ยังสามารถที่จะยืนตรงนี้ได้
โอ้โหมีพื้นที่และแน่นอนนี่ก็
ครับ ให้ฟรีครับ
ให้ฟรีไปเลยนะ
เป็น closet ที่ให้ฟรี แอร์ก็ให้ฟรีครับ
แอร์ก็ได้ด้วย
ใช่ครับ
ได้หน้าต่างบานใหญ่วิวโอ้โหคุณได้
หน้าต่างบานใหญ่
feel ขนาดไหนเนี่ย
ครับครับ
นะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็คือส่วนของ
bedroom
bedroom นะฮะของเรา
ใช่ครับ
floor to ceiling
floor to ceiling 2.55 เมตรครับ
2.55 โอเคห้องนอนสวยครับ
ห้องนอนสวย แล้วก็จะมี
ไหนไปดูห้องครัวอ่ะ
ตัวเปิดสวิตช์เปิดปิดไฟ มันก็เป็นสวิตช์แบบอัจฉริยะ
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
ก็อันนี้ก็เป็นครัวนะครับ ประตูตัวนี้เราก็ให้ฟรีนะครับ
อ๋อโอเคขออนุญาตนะฮะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้กลิ่นก็ไม่เข้าแน่นอน
ใช่แล้วเรามีตัวระเบียงอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเปิดได้ให้เวลาทำอาหารกลิ่นจะได้ออกไปข้างนอกครับ
ก็คือเป็นสัดเป็นส่วนเลยทีนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเป็นไอเดียแต่ว่า
อ๋อคือตู้นี้
ใช่ครับ
โอเค
ฝั่งนี้ทั้งหมดเราแถมให้ก็เป็นชุดครัวมี
อ๋อ
sink hob hood อะไรอย่างนี้ครับครับ
มีซิงค์มีตัว hood มี hood ไหมมี
ครับ
hood อยู่นี้
ใช่ครับ
นะมีเตาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
นี่มาหมดนะฮะ
แล้วห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้
อ่ะโอเค
เชิญเลย
โอ
สวัสดีครับแอนดี้ค้รับ
อันนี้เป็น2ห้องนอนเหรอครับ
สองห้องนอนครับ จริงๆห้องนอนใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่อยู่ฝั่งนี้
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็กั้นอีกห้องหนึ่งอยู่ตรงนี้ ครับจริงๆฟังก์ชันทุกอย่างก็จะเหมือนกับหนึ่งห้องนอน
โอเคเข้าใจได้
ครับ
หรือถ้าไม่ ทำทะลุไปเลยเป็นห้องรับแขกใหญ่ๆก็ได้
ใช่ใช่จริงๆสองห้องนอนเรามีน้อยเรามีแค่ประมาณ47ยูนิต
โอ้ เข้าใจ
ที่เหลืออีก500กว่ายูนิตทั้งหมดเป็นหนึ่งห้องนอน
อ่ะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกมาชีวาทัยทีไรไม่เคยผิดหวังสักทีหนึ่งเลย
ครับ ใช่จำได้ไหมถ้าไม่ดีชีวาทัยไม่ทำ
happy นี่ไงครับผมถ้าไม่ดีชีวาทัยไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่า
ครับ
prime location จริงๆนะฮะขออนุญาตถามเลยแล้วกันว่า
ใช่ครับ ครับ
ชีวาทัยปิ่นเกล้าเริ่มต้น
ครับ 2.19 ล้าน
ฟังแล้วราคาดี
ครับ
มีของลงของแถมให้เยอะมาก presale ยังไม่เริ่มด้วยนะ
ครับ ยังไม่เริ่มครับ
แต่ถ้ามุดชาว Home Buyers มา
เราให้เลยขอให้บอกว่าชมรายการนี้ของคุณแอนดี้แล้วก็มาที่นี่
yes
ก็
บอกเป็นญาติผมอะ
<laughs> ก็เราจะให้แพ็กเกจเป็น presale เลย
ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับครับยินดีครับ
และตอนนี้สร้างไปถึงไหนยังไงฮะมีการเริ่มยัง
จริงๆยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างนะครับเรากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการขอ EIA แล้วพอได้แล้วเราก็เริ่มก่อสร้าง
อ้าวโอเคครับแอนดี้ทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว Home Channel ของเรากับคอนโดมิเนียม
ครับ ครับ
Mid Rise 13 ชั้นหรือว่า 12A
ใช่ครับ
นะกับชีวาทัยปิ่นเกล้าวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณครูครับ
ปิ่นเกล้า ครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ